พวกเรา 1620 เครื่องบินมาอีกแล้วนะครับ มากันทุกคลิปครับเครื่องบิน มาตลอดกูจะถ่ายนี่มาตลอด ไอ้เหี้ย
เสียงเป็นไรพี่
เสียงอะไรเสียง
เซ็กซี่เซ็กซี่
ความเสียงมา
เอาใหม่เอาใหม่5 4 3 2 1 0
นับ กูไหว้จนกูจะเป็นสสอยู่แล้วนะ
สวัสดีครับ
รถก็มากันที่เดิมนะฮะรถมาอีกแล้วเหมือนเดิมทั้งรถบ้างเดี๋ยวต่อไปข้างบ้านจะ ถอดล้อโชว์
สวัสดีครับพวกเรา
พวกเรา
16 2วันนี้เรามาจะโชว์ความโหดกันที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นในตัวของพวกเราจริงๆแล้วพวกเราโหดร้ายมากนะความแบบความแข็งแกร่งแข็งแรงทนทานเดี๋ยวเรามาดู
1620 นะครับใครจะพูดก็ไม่รู้นะฮะ ไปดูว่าเราจะโหดขนาดไหน
เรามีทั้งหมด5เกมนะครับผมเดี๋ยวเกมที่1เรามาดูกันเริ่ม
วัดความโหดเกมแรก
ใครแพ้โดนน้ำวูดู
ฮูเลฮูเลฮูฮูเลฮูฮูเลฮู
อะไร
เกมแรกเอาขนออกจากวงที่กำหนดใครแพ้โดน
เริ่มเนี่ยเริ่มเริ่ม เริ่มมาเริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่ม สักกูลืมเริ่มไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
กูโดนแน่เลยกว่ากูจะหาไอ้นี่ได้
ชีวิตนี้ไม่เคยต้องมา
อุ้ยไอ้เหี้ย
ขนหายแม่กูจะถามว่าไงวะ ขนไปไหนมาลูก ไปไหนมาลูกขนน่ะ บอกแม่ว่าไงวะ
โอ้ย เหี้ยแกะไม่ออกว่ะ
มึงไม่โหดพอมึงค่อยๆดึงดิมึงดู
อุ้ย โหไม่โหดเหี้ยอะไรมึงดูดิเนี่ย ขน
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหดูดิยอมเสียสละขนส่วนอื่นได้
หนึ่ง
โอ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยใครจะหมดพี่เอจะหมดแล้วไอ้เหี้ย
ยังไม่หมด
เฮ้ยพี่เอจะหมดแล้วกูโดนแน่เลยว่ะกาวคนละยี่ห้อปะวะ อุ้ยอุ้ย
อ้าย โอ้ย คนเยอะเลย
ไอ้เหี้ยไม่หมดว่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ออกด้วย
ไอ้เหี้ยไม่หมดสักทีว่ะ
ไม่ยิ่งกว่ากินส้มตำ
อาจารย์เอจะหมดแล้วว่ะ
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
เฮ้ยพี่เอหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วครับอุ้ยกูแน่เลยเหี้ยเอาแล้วกูพี่กุ๊กกุยแล้วทีนี้
ย้ำก่อนย้ำ
เป็นไงบ้างพี่ปุ๋ย
ไอ้
สอง
เหี้ยเอ้ยเสียเวลาเหี้ยนี่หมดอีก
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันออกยากจังวะ
เฮ้ยทำไมผมไม่ออกเลยวะ
พอแล้วมาหมดเวลา อุ้ยพอหมดเวลา
หมดเวลา
มา
มาดู
ดูกันว่าใครหมดเยอะกว่าอาดูดิ
มา โอ้โหนี่
ดูอาครับ
เฮ้ยผมใกล้หมดแล้วเหลือไม่กี่เส้นยิ้มหย่อม
ได้อยู่
ก็ดูดิ ขนาดเนี้ยให้กูชนะเฮ้ย
นี่ของพี่ของพี่
ของผมครับ นี่เป็นไง
โอ้ยโคตรเยอะอะ
ชุดแรกและชุดเดียว
นี่โชว์ใช่ไหม
ของพี่กุ๊กกุย
เฮ้ยหมดเหรอ บางกว่าชาวบ้านเขาเลย
ทำไมมันไม่ออกวะกรรมการ
สุดท้าย
พี่กุยครับผม
พี่กุย
ดอ
ครับผมเกมแรกพี่กุ๋ยโดน
อร่อยพี่อร่อย
เฮ้ยเฮียแค่ผ่านหน้ากูเนี่ย
คืออันนี้คืออะไรนะ
ซุปไก่สกัดผสมกะปิ
คิดเก่ง ดอก คิดเก่งเช้าเช้านี่ชงกินโล่งคอเลยนะเว้ย
ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้
อร่อยอยู่ไหนนะ
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
พี่ต้องซ่อมพี่
อ่ะ โอเคเอ้ยเป็นไง
เฮ้ย
อึกเดียวเลยทีเดียวเลยอ่ะ
โคตรอร่อยอ่ะ
ดู ของมันกินได้ ได้ดิ
อึกเดียวเลยฮึบ เฮ้ยผมขอส่งมอบอันนี้ให้พี่อีกอัน
อึบไว้ อึบไว้ เฮ้ยเฮียกิน กินนี่เลย
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
มึงไม่ใช่กู ยังเหลืออีกตั้ง4 เกม ที่เกมแรก
เป็นไง
เป็นแก้วดีกว่า
แก้วดีกว่าได้
จะโหดไปนะครับท่านผู้ชม
อันนี้ที่
แม่งยังไม่ทันแตะลูกกระเดือกกูเลยพอโดนนั่นแหละแม่งออกเลยโคตรอร่อยอ่ะ
เช้าชงดีเช้ากินชงดีนะฮะโล่งคอเลยโล่งตูดด้วยเกมที่2
นี่ เดี๋ยว
กดมาอีกอะเหมือนเดิมแป๊บนึงฮะกำลังมาได้ยินนะ เกมที่2สะสมเทียนใครแพ้
ดื่มน้ำบูดู
ฮูเลฮูเลฮูฮูเลฮู
เอาทุกอันเลยไหม เออ
ดีดี
ดีดีดีอันนี้ดี
ใครร้องโดน เริ่ม
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวเฮียกูสั่นทั้งตัวเลย
ไม่ไหว พอมาโดนช่วงอ่อนๆเนี่ยกูไม่ไหว
ไอ้เหี้ยกูเล่นอ่อนก่อน โคตรจะดุงเลย
อย่างน้อยเลยแต่อาร์ตดันร้องก่อนดิโด
เฮ้ยกันแล้วน้อง ตายอาร์ตลองก่อนนะครับ
โอ้ย
อาร์ต
โอเคเอาเลยนะบูดู
ฮูเลฮูเลฮูฮูเลฮูฮูเลฮู คนโดนอาร์ต เริ่ม
เฮ้ยมึงเอาเลยเหรอ
เริ่มเลย
โอเค
ยังไงก็โดนอยู่ดี
อ่ะ
เป็นไง
อุ้ย
กินนู่น ทางนู้น ทางนู้น เดี๋ยว ไอ้เหี้ย พุ่งเหี้ยทางนี้หรอ โอ้โห เหี้ยดิ นี่ไม่ใส่กู เฮ้ยกูนึกว่ากินได้ กูเมื่อกี้กินอย่างเท่อะเข้าไปเลยอะ
อะไร
อร่อย
เกมที่3เริ่ม
เกมที่3คนทนไฟใครทนได้มากกว่ากัน รอดจับคนแพ้หนึ่งโดน น้ำยังไม่ได้พูดมาพูดอะไรล่ะ พูดน้ำ
พูดน้ำก่อน
หันไปมองไอ้นี่เวลาอ่านเขาว่าบัญชาเหี้ยทุบไม่ลืม
โอเคมา
ไม่ไหวหัวเราะ
เริ่มจากผมก่อนนะครับ
หนึ่งฝาพอใช่ปะ
จะเยอะเลยหนา
ในมือเลยเหรอเย็ดเข้นิ้วก็พอมั้ง
มือเลยยังไงหมดแล้ว
เยอะนะเว้ย
เยอะ
อาร์ต
เยอะไปวะ
จุดเองเลย โดนคดีฆ่า
เอาวิจุด
มึงจุด ไอ้คิดเจวะ
ไอ้เหี้ยคนจุดยังไม่กล้าเลย อุ้ย พี่
ร้อนจริง
พี่นี่พี่ต้องจุดโหมันไหวไหมเนี่ย
มันไหว
ช่วยดับช่วยดับ
เอาหนึ่งสองไป เฮ้ย
ดับแล้ว
ติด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  สาม
สามพี่สามพี่สามพี่
โอ้ลองดูลองได้
หนาวไหม
อย่าไปทำตามนะครับ
อย่าไปทำตามนะครับผม
เด็ดขาด
มันแบบมันแสบร้อน
ห้ามเล่นเลยนะดูหน้าด้วย ใครเล่นแม่งโดน
แก่แล้ว
มาเดี๋ยวผมเอง
ไอคนคิดแม่งก็เดี๋ยวโดนเนี่ย จุดเองเหรอ
เดี๋ยวผมจุดให้
เออกูรู้มึงกล้า ไอ้สัส ใจเย็นนะ เตรียมนับนะเตรียมนับ
เตรียมนับ
สองสาม หนึ่ง
ร้อนจริง หนึ่ง
นี่ตายทนได้ไงอะคุณพระ3 วิ
โอ้กัดฟันทับตาย โอ้ ไอ้เหี้ย
ตามมึงตามมึง
อ่ะตามพี่กุย
คนต่อไปไม่ร้อนกูวิเดียวไม่ร้อนแล้ว
อยู่แค่2 วิก็ชนะแล้ว
2 วิพี่
acting เปล่า
วิชนะนะ
acting กันหรือเปล่าเฮ้ยโคตรเย็นเลย
เย็นมาก
เย็นเย็นพี่
มีเอานิ้วไปขยี้ด้วยสัส
เอ้ยขยี้ด้วยเหรอ
ขยี้
รายการนักนะ
ขยี้แบบทั่วๆไง
เหี้ยจริง
หนึ่ง สองไป
หนึ่ง
หนึ่ง
สองเฮ้ยสาม โอ้ย
ร้อนนะ
ร้อนกูก็แสบ ไปดับที่อื่นเนี่ยมาดับที่ขากูเนี่ย
กูหาตรงดับตรงขาพี่เอ็นแหละ
ตีใหญ่ตีไม่เลี้ยงตีลูกเลี้ยงเลย
มึงทนได้ไงวะ3 วิ
อ้าว
กุยได้ละ
สองสองผมสาม
โอ้ยหนึ่ง บาย
นี่นะครับน้ำบูดู
อยู่ได้เอาอยู่ได้เช้าเช้าชงกินดีโล่งคอ เหี้ยใครมาปาดกะปิแถวก้อยขวดเลย
ไอ้สัตว์ยังสู้กล้องอีกนะ
ลงคอ เดินสะดวกชอบ เอาละต่อไปเกมที่สี่ที่มาทั้งน้ำตาเลย เกมที่สี่วัดความอึดกับปืนบีบีกัน
ใครแพ้โดนน้ำบูดู
เหลวเหลว หันมาหาเลยนะหันมาหาผู้เหลวผู้ดิที่ เริ่มคนแรก
เดี๋ยวกูเหรอกูคนแรกเหรอ
ได้ยิงได้เลยยิงได้
รอแล้วแต่เลยเหรอ
ยิงได้เลยโอ้ยกูตกใจ ตามไหนว่าจะทนได้กี่เม็ด หนึ่งสอง พอกูพอ กูพอแล้วเหี้ย ไอ้คนก็ทนกูจะไม่ทนอีกแล้ว กูไม่ทนแล้วเหี้ย
โอ้ยเหี้ยผมแตกไอ้เหี้ยแตกเลยอ่ะ
โอ้โหเหี้ยแตกเลยอ่ะ
นัดแรกผมก็โอ้โหจะตอนแรกก็จะร้องแล้วตั้งแต่นัดแรก
ไม่ร้องอ่ะ
กูไม่เอา
แตกอีกอ่ะ
ตรงนี้มีขนอุย บล็อก damage
เจ็บมากเลย กูโดนอีกแล้วน้ำบูดูเนี่ย
โอ้โหโคตรโล่งอะลุงพอลุงแม่งร้องโล่งเลย
จานเอโดนอีกแล้ว
ติดใจสิ
ชอบแล้วดิเริ่มชอบโดนอีกแล้วครับ
จัดไปกับน้ำบูดู
เตรียมถุงไอ้สัตว์
ผักนี่สั่น โอ้โหโคตรเหม็น เฮ้ย แม่
เกมต่อไป
ลุงกู
เกมสุดท้ายเกมอะไรอ่ะ วัดความแสบด้วยการ search วาซาบิ
เหมือนเดิมใครแพ้โดนน้ำบูดู
ยักหน้าทำไม โอ้ไม่ช่วยพูดเลยพูดเลย
อ๋อ
โอ้โหตายแล้ว
อ๋อไม่รู้
เริ่มคนแรกใครหมดก่อน อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเบลอร์หมดแล้วเนี่ยไอ้น้ำกูดูทำสมองกูไปหมดแล้วเนี่ย โดนไปสอง
ผมคนแรก
นับเลย หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ ห้า หก
เจ็ด
แปด
แปด
มึงเสี้ยนขนาดนั้นเลยวะ
เก้าเอ้ย
ยอมใจมึงเลยว่ะทำอะไร
โอ้ยเหี้ยตันเลย
เป็นไงบ้าง
จมูกตันเลย
เมื่อกี้กี่วิ
9 วิ 9 วิ
9 วิต่อไป มึง กูคนสุดท้ายกูทำใจก่อนไม่ได้
ไอ้ที่มึงดูมึงดมแบบมึงไม่แสบเลยอ่ะ
ใช่
มึง acting ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็เทียนเอาไป
ต่อไปพี่กุยเริ่ม
เอาแล้วนะครับ
นับอย่างหนึ่งสอง
นับเลย
เก้า
หนึ่ง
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 สอง
สอง
สาม
สามสี่ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด
ไอ้เหี้ยมึงได้ไงวะ
แปดเก้า 10 11 12 13 14 15 16โอเคหมดแล้ว
16แล้วโอเค16 วิโอเค
ใครตีหัวข้างนี้
โอ้ ย
ต่อไปอ้าว
เอ้ยพี่ดิ โอ้โหน้ำตายังไหลไม่หายเลยเนี่ย
มาคนสุดท้าย
อ่ะสุดท้าย
กูเพิ่งเคยครั้งแรกเดี๋ยว
เอายัง ห้ามทำใหม่เนี่ย นับนะ
1
1
2
2
3 4 5
3 4 5
6
6
7
7
8 9
8 9
10 11 12 13 14 15
โอ้ย แล้วกูจะไม่ทนอีกแล้ว เทปสุดท้ายแล้วใช่ไหม
สุดท้ายแล้ว
โอ้ย
โอเคน้ำวูดูแล้ว
ใครโดนอ่ะ
ขอบคุณแฟนๆที่ยังหน่วยแน่
มอบน้ำบูดูให้ อาจารย์โล
เขาเหรอ อีกแล้วกลับมาอีกแล้ว กับแชมเปญปี 92 หอมมาก ดูจากตากูนี่แล้วก็ถึงอ้วกไอ้สัส
ไป
หมดเลยนะ
เฮ้ยแล้วแต่
เลียด้วยดิ ได้อ้วก
ไม่อ้วกเฮ้ย
เฮ้ยอย่าอ้วกเลยพี่
เฮ้ยพี่
อ้วกกระบะแล้ว
เฮ้ ยวันนี้เราก็พอสมควรนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามพวกเรา 1620 นะครับผมขอบคุณครับ
พอได้แล้วครับพอนะครับ อย่าคิดอีกนะครับแบบนี้นะครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ